เอาแล้วครับก็กล่าวสวัสดีชมกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมนะครับนะ Dekungcaster TV นะครับนะก็ตอนนี้นะครับนะเราอยู่ในอีเวนต์ Egg Hunt สองพันสิบเก้า นั่นเองอยู่ใน map Wolf Life Beta นั่นเองนะครับนะก็จะเป็น map เกี่ยวกับหมาหมานี่แหละนะจำลองกลายเป็นหมานะครับนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันเลยนะครับนะก็ไข่ที่เราจะได้นะครับนะจากอีเวนต์นี้นะครับนะก็จะเป็นเจ้าไข่หมาป่านะครับนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลย อ่าซึ่งตอนนี้นะครับนะเราได้อยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะพอตอนแรกนะครับนะพอคุณเข้ามานะครับนะมันจะมีให้แต่งแบบไงสามารถแต่งเปลี่ยนสีขนหมาได้อะไรเงี้ยครับนะก็ผมได้ทำการข้ามขั้นตอนนั้นไปนะครับนะก็ไปแต่งสุนัขกันเองนะครับนะแต่ผมขี้เกียจแต่งนะครับนะผมแค่มาทำอีเวนต์เฉยๆนะครับนะพอคุณเกิดมานะครับนะคุณก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับนะให้ทำการเดินไปที่แม่หมาตัวนี้นะครับนะกดที่เธอนะครับนะเธอก็จะบอกว่าลูกฉันหายอ่ะช่วยตามหาลูกฉันหน่อยเราก็ตอบว่าเย็ดไปออไลโอเคแล้วก็ทำการ ทำการตามหาลูกของเธอนะครับนะก็เออมัน มันมันวิ่งได้ไหมนะเฮ้ยมันวิ่งไงวะ เดี๋ยว วิ่งไง เอ่อ กด R R เพื่อนั่ง อะไรเนี่ย อันนี้ อืมมันวิ่งไงอ่ะ
Two thousand years later.
อ๋อโอเควิ่งไปแล้วก็แค่เอาไออันนี้ออกอะไอไอ shift lock อันนี้ออกนะครับให้ปรับเป็น off นะครับนะคุณถึงจะวิ่งได้นะครับนะ โอเคก็ต่อเลยนะครับนะก็ทำการวิ่งไปเรื่อยๆนะครับนะเดินตามผมเลยนะครับนะก็ตอนนี้มันก็อยู่ช่วงกลางคืนแล้วนะครับนะก็ทำการวิ่งตามผมเลยนะครับนะ ก็ตอนแรกผมก็หัวร้อนตั้งนานว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะก็ลองเอา shift lock ออกก็โอ้โหบรรลุธรรมเลยนะครับนะเฮ้ยทางไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยผมเริ่มมึนทางแล้วนะครับนะใช่ตรงนี้หรือเปล่า เออตรงนี้ตรงนี้นี่ขึ้นขึ้นมาด้านนี้เออ ชุบชุบแล้วก็มาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ยังไงจังหวะนี้ยังไงแล้วก็นี่ไงคุณเห็นเหมือนถ้ำไอ้ตรงนี้ไหมเนี่ยเนี่ยคุณทำการทะลุเข้าไปเลยนะครับนะแล้วกูก็จะเจอกับลูกหมานะครับนะก็ทำการ พาลูกหมาไปหาแม่มันนะครับนะโอเคชึบชึบ ก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมที่จะเอา shift lock ออก เอา shift lock ออกด้วยนะครับนะเพราะว่าถ้าคุณไม่เอา shift lock ออกก็คุณจะวิ่งไม่ได้นะครับนะ โอเคก็พากลับไปหาแม่มันนะครับนะก็แค่นี้แหละครับนะคุณก็ได้แล้วนะครับนะ ก็มาทางไหนกลับทางนั้นนะครับนะ ชึบ ชึบชึบชึบอยู่ไหนวะแม่มัน เฮ้ยเออว่าแต่กูมาทางไหนวะเฮ้ย แม่มันอยู่ไหนเฮ้ย เดี๋ยว อยู่ไหนวะ เฮ้ยมองจากที่สูงก็ได้ ว่าแต่ตอนแรกกูเกิดไหนอ๋อนี่ไงโอเคอ่ะเอาลูกคุณไปเลยนะครับนะ โอ้เอาไปเลยเย่ได้ไข่แล้วนี่ครับก็จะเป็นไข่อย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวเราลองไปดูตรงอวตารของผมกันนะครับนะ ก็ลักษณะไข่นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นหัวหมาป่าอย่างนี้นะครับนะถือว่าน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ก็ บายจ้า เย้